บแม่ข้อมูล
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดหยังกินครับคลิปนี้
จะกินของแพงค่ะ
มันยังนอกของแพงไหมเขาละซองบ่
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องจ้า
<laughs> แม่นหยังล่ะพี่น้องมาเบิ่งกันครับผม
ซอสค่ะซอสซอส
ว้าเจ้าคนนึกว่ามันแก้วมาม่า
ซอสค่ะซอสกับ
<laughs> มันคือซองแก้วมาม่าเด้อพี่น้อง
บาซาบิ อันนี้บาซาบิสดนะคะทุกคน
สด
ของสดสดเลย
วาซาบิ
อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาสิแม่นหยังพี่น้องมาลุ้นกัน
นี่ก็เป็นหัวไชเท้า
อ๋อก็เจ้าเฮ็ดแบบคล้ายๆซองมาม่าเนาะ
หัวไชเท้า โอ้โห
ได้หลาย เอาให้น้องทำการจัดเลี้ยงก่อนพี่น้องเอาอยู่ใส่ละปลาแซลมอนเจ้าอยู่ใส่ก็มีแต่แก้วแต่ อันเคียงปรุงเจ้า
ไข่บักแดงน้อยมื้อเช้านี่ค่ะ
<laughs> ว่าไปอีกว่าพี่น้อง
บักแดงน้อยเอาไปกิน
ใส่มันเป็นอะไรเบิ่งดูพี่น้อง
แกะซอสก่อน
อันนี้เป็นซอส ตวดลงไป จะเสียมาพี่น้องโอเค เอาบาดพี่น้อง หลังจากใส่เข้าไปหลายซองครับ เนี่ยวาซาบิลงไปบัดแต่วาซาบิเอาไว้ลงไปจักเครื่องหนึ่งซะก่อน
เอาบาซาบิสดเลยเหรอ
เอาวาซาบิสดเลยครับ พอลงไปสักครึ่งหนึ่งเอาไว้แต้มอีกเพราะเรามีหลอดอีกเลยพี่น้องหลอดวาซาบิอีกต่างหากครับผม เอาพี่น้องตะเกียบข้าเจ้าก็ให้มาอย่างดีเลย ไปเลย
งานขึ้นหัวนะ
โอเคพอ เดี๋ยวพี่จะอย่าเพิ่งละลายเดี๋ยวพี่ละลาย แดงมากใช่ไหม
ฉุนมากเลย
เอาปลามาโชว์ อันนี้มันยังนอ
ซีฟู้ด
อันนี้มีซีฟู้ดมีแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้คือซีฟู้ดครับผม
ซีฟู้ดก็อร่อย
ครับ อันนี้คือซีฟู้ดพี่น้อง ซีฟู้ด อันนี้ซอสกับวาซาบิครับผม หัวไทเท่า วาซาบิสด แบบหลอด ป่าอยู่ใส่ครับมาเบิ่งกันกันนะแอนแอน จูแม่เบย ว่าเป็นนั่นกล้องเครื่องมือสั่ง <laughs> พี่น้องเบิ่งกันนะว้า โอ้ยเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆก่อนครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ไซนอร์เวย์นะครับผม
อะไรไซนอร์เวย์
มันส่งมาจากประเทศนอร์เวย์อันนี้กล่องมันยาวเขาก็เลยพับมาพี่น้องเพราะตัวมันใหญ่เอาครึ่งตัวเลยนะครับผม
เนอร์เวย์ โอเค
นี่ราคาเท่าไหร่ 2,150 บาทจัดให้ตามคำขอพี่น้องบอกว่า กินแล้วตำฮงกับแกงน้ำไม้น้ำไอเพชรไหลลามงัวดูแล้วจัดเมนูเด็ดให้แน่ว่าสันว่าจัดไปย่ายเสียคนพื้นลื่นบ่าวเพชรนะ จัดไปเลยครับเอาไปฮื้อมาสู้กินรวด ใส่กันนะป๊าดตัวพี่น้องพ้นความยาวครับผม
จะให้ดู นี่
เอาเลยครับ
พี่น้อง
แม่เดี๋ยว
จะให้ดู
อาปากกัดรวด
โอ้
<laughs> เอาพี่น้องทำให้สาวมนทำกันซอยหั่นก็ได้พี่น้องบัดนี้ให้น้องมนซอยก่อนครับจริงๆแล้วข้าเจ้าก็จะซอยให้อยู่เด้ แต่ว่าบ่าวเพชรอยากมาให้พี่น้องเบิ่งโชว์พี่น้องซะก่อนครับผม พี่น้อง นี่ไว้ซะก่อน เบิ่งดูพี่น้อง เนื้อของแท้นี่ซื้อจากเซ็นทรัลนะครับเด้อเนื้อมันสีแดงงามมีพี่น้องเลย เอาซีฟู้ด วาซาบิ ให้น้องม่อนเอา อันหนังเนี่ยมันออกก่อน โอเคซอยหั่นกันเลยครับ
สวัสดีเป็นทางการค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามากินน้ำกัน
สวัสดีครับ
มากินปลาแซลมอนสดๆน้ำกันพี่น้องจ๋า
พี่น้อง พี่น้อง
อ๋อแผ่นใหญ่มาก แบบว่าคุ้มมากเลยพี่น้องเลย
เอาเลยครับ
เอาเดี๋ยวค่อยจะหั่นให้เด้อ
วาซาบิมีทั้งอันนี้ มีทั้งอันนี้พี่น้อง
นะคะพี่น้อง บอกไว้เลยว่าดูดิ ดูเนื้อมันดิ
<laughs>
จอดเลย นะ เอา นี่อันนี้แผนกหั่นนะคะ
เนี่ยขั้น วาซาบิเขาใส่ในนี่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะ
ใช่
พี่น้อง
นี่แผนกหั่นค่ะ มากินอาหารญี่ปุ่นน้ำกันค่ะ
ต้องโค่นให้เข้ากันก่อน ได้เปลือก
ดูสิ เป็นไงพ่อ
ขึ้นหัวมันดีขนาดพี่น้องเลย ไอ้น้ำมันหั่นมันเรียบร้อยก่อน
กินเลยจ้ะกินเลย
เกาะหงยอก <laughs> มายามา
กินเลยค่ะ
<laughs> คุณอันร้านเจ้าอยู่พุ่นน่ะไปเบิ่งพุ่นดูกับยายตุนพุ่นน่ะ เห็นว่ากินพี่น้อง ไปพี่น้องมา บ่เบ็ดร่องอัน
มันยังมีก้างหลงเหลืออยู่
ซีฟู้ดก่อน
เอาก้างออกก่อน
อันนี้คือหัวไชเท้านั่นแหละเนาะ
หัวไชเท้า หัวพักมันเอิ้นหัวพักเนาะ อ๋อเนื้อมันหนาดีแต่
นะครับ ชิ้นนี้ เดี๋ยวพี่น้องกีตามมาจากบาทเบาเป็น 2,150 บาทเด้อครับเด้อ
มีก้างเลยลืมบอกให้เพิ่นเอาก้างออกให้
ครับ
เลยมาใหญ่เอาก้างออกอีกพี่น้องคุณ ก้างมัน
ไอ้วาซาบิเพิ่มเอาอีกพี่น้อง
ระวังขึ้นสมอง
<laughs> ลองเบิ่ง
กินบ่เบิดดอก
อันนี้ไว้แม่โคมนคุณเนสุก ไว้ลูก แต่อันนี้ลองเบิ่งโอ้ เดือดเลย นี่พวกกระแทบ
มันไม่มีกลิ่นคาวเลย
บ่มีเลย
แต่มันบ่กิน
แซ่บคนละแบบ
มันจะหั่นตอนประมาณนี้พี่น้อง นี่ค่ะ
แซลมอนซอยบ่ไปตะกินไปน้ำเลยนะหลามอย่างนั้น
จ้ะ
ครับ นี่ครับแต่ละตอนอะไรพี่น้องเด้อเฮ็ดเพื่อพี่น้องเนี่ยพี่น้องขอมา จักสิหาเมนูใดเด็ดพี่น้องขอว่าขอเด็ดๆเนี่ย บ่อยากขึ้นพ่อใต้นี่ล่ะ
เด็ดเด็ดสุดแล้วพี่น้องจ้ะ
เอาเบ็ดมากินน้ำเนี่ย
เอา กินเลย อาหารญี่ปุ่น
ให้ตะเกียบบ่ค่อยเก่งกับพี่น้อง
ไม่ต้องไปกินที่ร้านค่ะซื้อมากินที่บ้านเองเลย
ไป
อร่อยด้วย แผ่นใหญ่มากทุกคน ครึ่งตัวบอกว่าใหญ่มาก
มานั่งอยู่กับยากับปลาตุน
อันนี้คือหนังของมัน หนังที่เราทะเลาะลอกออกไป มันเหมือนผ้าเช็ดหน้าเลยพ่อ
ครับ
พ่อมันเหมือนผ้าเช็ดหน้า <laughs> พ่อเป็นยาอ่อนใช่ไหม
เอาไปต้มได้หนังมัน
ใช่ เดี๋ยวจะไปเห็ดข้าวต้มปลากินกับมานาน้อย
ใช่
จะทำข้าวต้มปลา กินกับมานาน้อย ข้าวต้มปลาแซลมอน นะ แต่น่าอร่อยดี ซีฟู้ดนะแซ่บๆลองจำมึง
อร่อยดีแม่ แม่ที่มันยังตอนหนึ่งแบบ
<laughs> กินบ่เป็นพี่น้องของดิบนี่สิราคาส่ำใดก็บ่เอาหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่กินดิบ บ่ได้สะออนนำราคาแพงหรือบ่แพง คือว่าเราบ่กินดิบนะพี่น้อง แม่นหยังก็แล้วแต่
แซ่บคนละแบบ ถ้าบ่เป็นมักสด
แม้แต่กุ้งเต้นน่ะก็บ่กินขึ้นชื่อว่าดิบบ่เอาเลย เป็นมาแต่น้อยจนใหญ่
อันที่พูดมันก็แซ่บอยู่แต่ว่าเพชรมักกันอันนี้แหม
ซอส บีบใส่อีกนี่ไงวาซาบิสดเอาอีกไหม
เอาครับ
มันบ่ขึ้นหัวติ
เอาเต็มที่นี่ไงเนี่ย ท่านนี่ขึ้นครับ ออกมาแล้ว
แกะไม่ได้
อันนี้มันเป็นวาซาบิหลอดเนาะ
หลอดละ85 บาท
สะใจดีพี่น้อง ไอ้รอบมานี่สีแห้งได้พี่น้องวาซาบิสด สีแห้ง
เป็นไง
เอาไปกินดูหลายมันก็นั่นละมันนึก อันรสชาติมันดีนุ่มนวลโอ้ บอกว่าถูกอีหลีละม้วนลิ้นนี่พี่น้อง
มันว่ามันคือกินผักกาดนี่แหละ
คือน้ำข้น นะ เลย
กลืนน้ำลาย แต่กลืนซื่อๆดอกพี่น้องบ่อยาก บ่เผ็ดแซ่บแน่นอน
อืม
แซ่บครับ หนามากเลย ถ้าซื้อแต่ตอนเดียวนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ย
มาพี่น้องมากินกัน
ระดับเกือบ300-400ถึง400พอดีเนี่ย
อืม
นี่แบบนี้400กว่าบาทเลยนะเฉพาะตอนเดียวนี่ แพงมาก มันอร่อยพี่น้องจ๋า แบบไปนั่งกินอยู่ร้านอาหารนั่นน่ะเพิ่นอบสุกมาให้กินน่ะแซ
อืม่
บแซ่บ
อืม
กล่องโฟมก็เอาให้เรียบร้อย
วาซาบิกับคนละรสอยู่เด้
นำเข้าจากร้านเลย
วาซาบิเอ็นหลอดกับวาซาบิ
เอาเห็ดขักคืออย่างนี้เห็ดอะไรคะ
อืม
เป็นไง
แล้วจะอธิบายแนวอะไรครับแซ่บครับผม
แซ่บอ๋อ อันบ่สำบายอีกแล้วพี่น้องคือขิงไข่อีกแล้ว
ถ้ากล้องมันมืดขอโทษนะมันอยู่ในเฮียนเนาะ ทำตาดู
ไม่เอา
<laughs> ลองจิ้มเลยแซ่บ
คือขิงไข่อีกแล้วพี่น้องอากาศเปลี่ยนร้อนมาในอากาศร้อนร้อนร้อนลมๆเป็นแบบขิงออกร้อนออก มันเป็นออกร้อนวูดวูดวูดในร่างกายแม่
แต่ว่าแซลมอนเนี่ยเขาก็มีเกรดของเขาแล้วแต่สายพันธุ์นั่นแหละเนาะ นี่สายพันธุ์จากนอร์เวย์เลยครับ
มันบ่ค่อยได้นอนนำพี่น้องพักผ่อนบ่เพียงพอ มาหน้ากะคันตื่นมากะโอ้ยมีแต่ไห้กลางคืนก็ได้เป็นคือกันบ่พี่น้องมีแต่ไห้ ต้องอุ้มเลาะอุ้มเหาะอยู่หั่นแหละ มื้อนี้เย่แต่คือบ่เห็นมาเนาะเอ้ยแต่จักไปสิได้เนาะมื้อนี้เนาะ พ่ออีกไหมหั่นอีกไหม
พอแล้วครับมาเด้อพี่น้องมากินหมูเอาไป
แค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะ
อืม
เก็บเข้าตู้เย็นเหมือนเดิม
ที่ว่าเป็นกินไปประมาณ800ได้ เมื่อไหร่เนาะ
ใช่
ตอนนึงเลย ผมปากครับ มันเลยแตกต่างจากป่าบ้านเฮาอยู่เลย บ่าวเพชรขอเป็นหมีขั้วโลกเหนือนั่นแหละเนาะ นี่คือหมีขั้วโลกเหนือเลยพี่น้อง
อะไรมีอีกัวลง
เอา เวลาที่ปลามันกระโดดขึ้นมามันคาบกับนั่นแหละคือปลาแซลมอน เวลาเขาขึ้นมาวางไข่เคยดูสารคดีไหมมันนะ ที่หมีมันไปกินดักกินปลา
ไม่เคยดูค่ะ ไม่เคยดูอะไรทั้งนั้น
<laughs> ดูแต่บ่าวเพชร บ่าวเพชรก็เพิ่งรู้กันบ่าวเพชรเพิ่งสารคดีที่หมีเขาไปจอดไปกินปลาเต้นขึ้นมานะปลาแซลมอนเนี่ยครับ
ตะเขียบเพิ่นให้หลายหลายพี่น้องงามๆได้ตะเขียบนะ งามงามมันไงเก็บไว้ใส่ไว้กินหมูกระทะ ตะเขียบอะไร
พี่น้องเห็นบานของบ่าวเพชร
กินให้หมดนะ
ครับ
กินให้หมดเลย
พี่น้องเอ้ย บ่าวเพชรก็เฮ็ดเพื่อพี่น้องเราเด้อ ขอบคุณในการรับชมล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจแน่เด้อครับเด้อถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แน่นะครับ
ซอย มื้อหน้าสิเอาไปเอาปูอลาสก้ามากินพี่น้อง มันอยากกินปูบัดนี้
ยอมนายแซลมอนกินแบบนี้ครับ ที่เฮ็ดไปเฮ็ดเพื่อพี่น้องนะครับพี่น้องขอมาก็ซื้อได้บ่เป็นการเก็บเงินซื้อ ให้พี่น้องกิน
โอ้โหอยู่บ่ได้ก็ซื้ออยู่แล้วพี่น้องจ้าซื้อตลอด
โอ้ยิ้มแล้วบัด
ยังอยู่นี่
ครึ่งหัว
เก็บขยะเด้อบัดนี้เด้อ
ครั้งแรกที่บ่าวเพชรได้กินเต็มๆ
กินเต็มอิ่ม
ไอ้ปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีประโยชน์นะ บ่มีโรคปลาแซลมอนเนี่ยเขาวิจัยมาแล้ว มันบ่เป็นพาหะนำโควิดเด้อครับ
สุดยอดเลยค่ะ
อันนี้มันก็รู้สึกว่า มันก็ถือว่าบ่คาวเด้ปกติเรากินแนวอื่นมันสิเลี่ยนอันนี้บ่เป็นว่าบ่เลี่ยน อืม ถ้าพี่ล่าน้องหลานนะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจคือเก่าแล้วพี่น้องจ้ากับบุ้งจักสีบาทจังใดดีก็มีแต่ขอบคุณพี่น้องที่ยังติดตามที่ยังฮักสาวลาวบ่าวอีสานเฮาคือเก่าเด้อถึงสิเป็นจังใดก็ถ้าเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ